สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวไรเดอร์นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องอื่นด้วยเนาะ สวัสดีครับทุกคน อ่า ผมเพิ่ง วันนี้จะขอ test Evo ตัวผสม ผมจะดันไม่สุดนะมันดันสุดได้ แต่ผมไม่ดันนะครับ ปกติหัวล่างผมไม่ดันอยู่แล้วล่ะ อ่า จะดันแค่หัวบนพันแปด เห็นไหม ทีนี้ผมจะติดตั้งสองตัว เอฟ เค กับ E อี เอ็กซ์ เพื่อที่จะว่าพอกดงานได้ก็ พอกดงานได้แล้วก็ ปิดดัน ซี พี ยู แล้วก็เปิดดันใหม่ แต่จริงกดงานหัวล่างผมไม่ค่อย ไม่ ไม่สนใจนะ ผมดันแค่หัวบนหัวเดียวนะ พันแปด กับ จี พี ยู นะครับ ส่วนตัว ทีนี้มีคนถามเรื่องเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตั้งค่าตรงไหน อันไหนยังไม่ตั้งนะครับ เพิ่งแฟลชเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลย แบตเตอรี่ มาแล้วแต่ ROM นะครับ อ่า ถ้า ROM Pixel ต้องไปที่ระบบ มันจะขึ้นว่าแถบสถานะ กดไปที่แถบสถานะ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คนละ ROM อันนี้ ROM Evo Evo กด กดตรงโลโก้ของ Evo เนี่ย อันที่สอง เนี่ยครับ ตัว B นะครับ อ่ะ ไม่ใช่ดิ มันมีตัว B อยู่ เดี๋ยว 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 ผมว่าจำไม่ค่อยได้แล้ว นี่ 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 นี่นะ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนกันนะครับ ผมใช้เน้นจำเอา เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ข้างนอก เห็นไหมขึ้นแล้ว อ่า นิ้วผมบัง เอา เอาออกก่อน อ่า ทีแรกเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ แบตเตอรี่ขึ้นแล้ว อันนี้เราจะตั้งเป็นสี อ่า เป็นอันกลม อันนี้ อ่า ตั้งเป็นแบบกลม อยู่ข้างในวงกลม อยู่ข้างในวงกลม เห็นไหม กล้อง กล้องไม่โฟกัส เอาเป็นว่ามันอยู่ในวงข้างในวงกลม เปอร์เซ็นต์ แล้วผมมาตั้งไว้ข้างนอกปกติ แล้วผมก็มาวงกลม โอเค มามามา อ่า เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว แบบนี้ไม่ชัด อ่า แบบนี้ก็พอได้อยู่ แล้วแต่ ROM บาง ROM มันก็ไม่ชัด ใครใส่ตาสั้นก็ไว้ข้างนอกวงกลมดีกว่า ตัวใหญ่ไปเลยจบ ก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ประมาณนี้ครับ เป็นชื่อ อีโว ตัวนี้ผสมแล้วเนาะ เป็นไฟบูตของ Pixel ตัวเก่า จี พี ยู เก้าศูนย์ห้า โดยไม่ต้อง โอ ซี อืม เปิด สี่ จี ด้วย อ่า เดี๋ยวขอลงโมดูลก่อน ผมยังไม่กดซ่อนรูทเลยเนี่ย เสียบ ผมเสียบใส่ โอ ที จี กับตัวโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง กดซ่อนก่อนดีกว่านะ ยังไม่ซ่อนเลย เพราะเดี๋ยวมันต้องรีเครื่องทีหนึ่ง เดี๋ยวกดซ่อนก่อน อืม เดี๋ยว เดี๋ยวพวกแอปกดงานเดี๋ยวผมไปซ่อนข้างนอกทีหลัง ผมซ่อนพวก พวกนี้ก่อนนะ จริงติ๊กซ่อนเลยก็ได้เนี่ย ไม่ได้ไปเซตมัน ไม่ได้ไปยุ่งมัน เอฟ เค ผมว่าติ๊กซ่อนอะครับ ไม่ให้ใครดูทั้งนั้นนะครับ มันยังดูได้อยู่ เพราะว่ายังไม่ได้รีสตาร์ท เห็นไหม ผมจะรีสตาร์ททีเดียว ตอนลงโมดูล โมดูล แล้วแต่คนชอบลงอะไรก็ลงไป นะครับ ลงโมดูลสัก สามสี่ ตัวก็พอเนาะ ไม่ต้องไปลงเยอะมากมาย ก็เนี่ย รีบูต Reboot นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะสอนทำคลิปต่อไปจะสอนเปลี่ยนชื่อโมดูล อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อโมดูลแล้ว อ่ะรอสักครู่ เข้าแอปธนาคารได้แล้วครับเนี่ย อ่าดูโมดูลนะครับ โอเคเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ตั้งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ